อ่ะแนะนำตัวครับผม
แหลมโพสิคุณวสารครับ
อ่ะแหลมโพวันนี้เจอกับจิ๊กซอว์นะไม่เคยชกมาก่อน
ครับ เคครับ
เคยแล้ววะเคยมากี่ครั้ง
ครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่งนานยัง
ห้าหกเดือนครับ
ห้าหกเดือนวันนั้นเป็นไงผลงาน
ชนะ
ชนะเข้ามาวันนี้ร้อยแปดเรามาเท่าไหร่เมื่อเช้า
เกินจุด
นั่นถึงไหนแล้วไม่รู้
จุดสามเมื่อกี้
จุดสามวันนี้เราป้องกันแชมป์มานะ
อยู่ธรรมศาสตร์
ตั้งแต่ได้แชมป์มาเนี่ยป้องกันไปกี่ไฟต์แล้ว
นี่มันมายาวเมื่อวานมันแม่งมาลดสี
ครั้งแรกนี่
ครั้งแรกได้มากี่เดือนสามสี่เดือนได้ไหม
นี่กำลังรอรู้มันจะมาลดกี่ปอนด์เนี่ย
ห้าหกเดือนได้
ห้าหกเดือนครั้งแรกก่อนเลยนะดียังยังน้ำหนักเรายังได้นะ
บอกเลย
ได้
ต้องคุมไว้ในร้อยแปดเนี่ย
คืนเมื่อวาน ใช้ได้ไหม
ได้อยู่สามโล
ทิ้งตัวเปล่า
ได้ล่าสุดเราชกร้อยเท่าไหร่
ทิ้งตัวไม่ได้รู้
เลยน้ำหนักนี่ครับ
น้ำหนักนี้นะเราซ้อมอยู่สิงห์มาวินนะนะซ้อมมากี่วันนะ
สองอาทิตย์กว่า
เรามวยสไตล์ไงมวยเข่าลูก
ๆมวยเข่า
มวยเข่าจิ๊กซอว์นี่เขาสไตล์ไง
บัว
บูเตะขาแต่เราได้ยาวกว่าเขานะ
ครับ
คิดว่าวันนี้ความยาวได้เปรียบไหม
ได้เปรียบ
ได้เปรียบนะอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ปัตตานีครับ
เดี๋ยวล่าสุดแพ้ใครล่าสุดผลงาน
มากอมเบกไปเดียว
แพ้ไฟเดียวก่อนนั้นชนะหมดเลยนะล่าสุดนี่คือร้อยแปดเหมือนกัน
ร้อยหกครับ
ร้อยหกนะโหลดมาร้อยหกได้อีกโอ้ไม่ธรรมดาลูกโป่งอ้าวฝากให้ขับเชียร์หน่อยวันนี้
ฝากเชียร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับคืนนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอบคุณน้องชายโชคดีครับทางบ้านหน่อย
เดี๋ยวผมจิ๊กซอว์สิทธิ์ไทยแลนด์หรือว่าออโต้อาวันมวยไทยครับ
วันนี้มีโอกาสได้ชิงแชมป์สักครั้งกี่ชิงมากี่ครั้งในตั้งแต่ชกมวยมาเนี่ย
ก็เคยชิงมาครั้งนี้ครั้งที่สองครับ
อันสองได้มั้งยัง
ยังไม่ได้ครับ
วันนี้เจอกับแหลมโพนี่สูงเหลือเกินนะ
ครับ
วันนี้ร้อยร้อยแปด
ร้อยแปดครับ
ล่าสุดเราชกร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบครับ
อันไหนดีอันนู้นคือร้อยแปดดีกว่าร้อยสิบดีกว่า
ก็ ก็พอดีพอดีไม่เยอะเกิน
พอดีแต่ร้อยแปดนี่คือมันเป็นแชมป์มาชิงแชมป์มานะ
ใช่ครับ
มันก็ต้องโหลดลงมาหน่อย
ใช่ครับ
ซ้อมอยู่ที่เชียงใหม่
ใช่ครับ
กับพี่ไทยแลนด์นะนะ
ครับ
กี่วันนะซ้อมมา
ก็ซ้อมมาก็เกือบหนึ่งเดือนครับ
เราสไตล์ยังไงเตะขา
ครับ
ต่อยหมัด
ต่อยบาครับ
แหลมโพเขามีอะไร
เมื่อขอ
เข่าสูงนะอย่างนี้มันต้องแก้ด้วยวิธีไงเวลามวยเตะขาต่อยหมัดเวลาเจอมวยเข่าเนี่ย
ต้องมีศอกมาช่วยครับ
อ๋อเอาศอกเสริมคือว่าฟันถึงเหรอ
ครับ ครับ
เขาสูงนี่ฟันถึงเหรอ
เสร็จครับ
ก็ต้องลองนะ
ครับ
ในนอกนอกในชายาเรามีหมดนะ
ครับ
อ่ะล่าสุดเป็นไง
ก็ชนะคะแนนเพชรธันวาครับ
ชนะมากี่ไฟต์ทีละ
ก็สามไฟต์ครับ
สามปีสามไฟต์นี่ร้อยสิบหมดไหมไอ้ร้อยร้อยแปดหมดไหมหรือว่าอะไร
มีร้อยเก้ากับร้อยสิบครับ
ก็เวทของเราประมาณนี้นะร้อยแปดร้อยเก้าร้อยสิบนะ
ใช่
วันนี้คิดหนักหน่อยนะเจอยาวๆอย่างนี้นะเราสูงเท่าไหร่เอา
ก็ร้อยหกสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆเอาแหละวันนี้เต็มที่นะ
ห้าสิบสี่ครับ ครับ
ร่างกงร่างกายเนื้อตัวนี่ไม่ต้องลดเลยวันนี้เกิดออกมาพอดีเมื่อเช้า
มา จุดขาดอยู่จุดหนึ่งครับ
ขาดจุดจุดหนึ่งอ่ะเป็นคนจากจังหวัด
สุราษฎร์ธานีครับ
ว่ากดสุรัตน์แฟนครับเชียร์นะวันนี้
ฝากคนดูคนดูแลจ่าใต้ก็ช่วยเชียร์พวกเราพอดีเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคจบดีน้องชายครับ